Moi! Mitä sulle kuuluu? สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูก้อยจะมาสอนวิธีการถามว่าคุณสบายดีไหมแล้วก็วิธีการตอบกลับด้วยนะคะ ภาษาฟินโดยครูก้อยเนี่ยจะใช้ภาษาพูดนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดวิดีโอต่อไปของครูก้อยเนี่ยให้ช่วยกด subscribe ได้เลยนะคะ ตอนนี้ โอเค เวลาที่เราเจอคนฟินหรือเพื่อนนะคะที่ฟินแลนด์เนี่ย แล้วเราจะถามเขาว่าคุณสบายดีไหม แล้วถ้าเป็นเพื่อนคนเดียวนะคะ เราก็จะถามเขาว่า Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? แต่ถ้าเจอเพื่อนสองคนขึ้นไปนะคะ เราก็จะถามเขาว่า Mitä teille kuuluu? Mitä teille kuuluu? ทีนี้เวลาตอบนะคะ เราก็จะต้องตอบว่า Mulle kuuluu hyvää, kiitos. Mulle kuuluu hyvää, kiitos. ก็เพื่อเป็นมารยาทนะคะ เราก็จะต้องตอบว่า kiitos ด้วยคือขอบคุณที่ถามนั่นเองนะคะ และเราก็ควรจะถามเขากลับนะคะว่าแล้วคุณล่ะสบายดีไหม เราก็จะถามได้ว่า Entä sulle? Entä sulle? หรือถ้าถามเพื่อนๆหลายคนนะคะสองคนขึ้นไป Entä teille? Entä teille? ทีนี้นะคะ ถ้าใครเบื่อที่จะต้องตอบว่า Mulle kuuluu hyvää, kiitos ก็จะมีคำตอบอื่นๆที่สามารถใช้ได้นะคะครูก็จะยกตัวอย่างเช่น Kaikki hyvin. Kaikki hyvin ก็คือสบายดีนั่นเองนะคะ หรือ Ihan hyvää. Ihan hyvää ก็ดีนั่นเองนะคะ แล้วถ้าอยากบอกเพื่อนว่าก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษสามารถตอบได้ 3 แบบด้วยกันนะคะ อย่างที่ 1 Ei mitään erikoista. Ei mitään erikoista. แบบที่ 2 Ei ihmeempiä. Ei ihmeempiä. แบบที่ 3 Siinähän se. Siinähän se. และสังเกตนะคะ 3 แบบที่ครูก้อยกล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะไม่ได้พูด kiitos นะคะ เพราะว่าถ้าเราเวลาเราคุยกับเพื่อนนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป kiitos ทุกครั้งนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ภาษาฟินก็จะถามได้ว่า Miten sulla menee? Miten sulla menee?
และทีนี้ถ้าถามแบบเพื่อนสองคนขึ้นไป ก็จะถามได้ว่า Miten teillä menee? Miten teillä menee? เวลาตอบนะคะง่ายมากก็ตอบว่า Hyvin menee. Hyvin menee. แล้วถ้าเราอยากจะบอกเพื่อนว่างานเยอะยุ่งกับงานนะคะ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า Kiirettä töissä. Kiirettä töissä. และสุดท้ายนี้นะคะครูก้อยก็อยากจะฝากอีกหนึ่งประโยคนะคะ ซึ่งเป็นประโยคที่ครูก้อยได้ยินมาจากหนัง เวลาที่เพื่อนผู้ชายเขาเจอกันเนี่ยเขาจะทักทายกัน อย่างเช่น Moro mitä äijä? Moro mitä äijä? ก็คือเฮ้ยว่าไงนะคะ ทีนี้ถ้าเขาเจอเพื่อนผู้ชายสองคนขึ้นไป เขาก็จะพูดว่า Mitä äijät? Mitä äijät? แล้วเวลาที่ตอบเนี่ยนะคะ เขาก็จะตอบว่า No mitäs tässä? No mitäs tässä? ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะกล้าที่จะพูดภาษาฟินมากขึ้นนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ และถ้าใครเคยได้ยินคำทักทายและการตอบกลับที่นอกเหนือจากที่ครูก้อยสอนในวิดีโอเนี่ยก็ให้ช่วยคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูก้อยด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้แล้วก็กดแชร์ด้วยถ้าอยากให้เพื่อนของคุณเห็นวิดีโอของครูก้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ Hei hei!